สวัสดีครับ ขึ้น E23 เครื่องซักผ้าTOSHIBA การซ่อมต้องใส่รองเท้า และห้ามเปียกน้ำเพราะอันตรายอาจถึงชีวิต อาการขึ้น E23 เครื่องซักผ้าTOSHIBAหมายถึงไม่ได้ปิดประตู ถ้าไม่ปิดประตูจะเกิดอันตรายมากในขณะ มีการซักหรือปั่นแห้ง ดังนั้นเมื่อไม่ปิดประตูเครื่องก็จะไม่สามารถทำงานได้ เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้นั่นเอง ส่วนจะป้องกันในตอนไหน ก็แล้วแต่นักโปรแกรมเมอร์จะเขียนสั่งงาน ไว้ใน ROM ของ MCU ภายใน MCU นะครับก็เป็น IC มันในนั้นมันจะมีทั้ง ROM และ RAM นะครับ ROM ก็คือหน่วยความจำถาวรจะต้องใช้เครื่องโปรแกรมอัดเข้าไปเมื่อนักโปรแกรมเมอร์เขียนโค้ดเสร็จ ให้มันทำอะไรอะไรเสร็จ ก็ใช้เครื่องโปรแกรมเมอร์อัดเข้าไปเลยครับ อัดเข้าไปในตัว MCU ตัว IC นะครับ อัดเข้าไปในส่วนของ ROM หลังจากอัดแล้วมันก็จะทำตามคำสั่งของนักโปรแกรมเมอร์นั่นเอง แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ จะไม่ซ้ำกันเลยครับ เพราะว่านักโปรแกรมเมอร์จะพัฒนาอะไรของเขาไปเรื่อยๆนะครับ พวกโค้ดพวกอะไรนะให้สั่งขึ้นอะไรก็ เขียนไปเรื่อย เพราะฉะนั้นมันไม่หยุดนิ่งครับ เพราะฉะนั้นเราจะยึดถือตายตัวไม่ได้ในแต่ละรุ่นนะครับ ขั้นตอนการตรวจเช็ค 1. หนูกัดสายไฟขาดหรือไม่ ถ้าหนูกัดสายไฟขาดแล้วก็พันสายกลับเข้าไปก็จบ 2. แม่เหล็กที่ฝาถังยังอยู่หรือไม่ ต้องตรวจดูนะครับ หรือเอาแม่เหล็กมาลองแตะที่ reed switch ดูก่อนก็ได้ 3. reed switch ก็คือสวิตช์แม่เหล็กนะครับ เมื่อเอาแม่เหล็กไปแตะก้านเหล็ก 2 ก้านภายใน reed switch ถ้าสามารถต่อกันได้ก็แสดงว่า reed switch ดี ถ้าต่อไม่ได้ก็แสดงว่า reed switch เสีย 4. lead lock หน้าสัมผัสภายในสกปรกขึ้นขี้เกลือ lead lock ก็คือไอตัวที่ทำหน้าที่เป็นเดือยพุ่งออกมานะครับ เมื่อมีไฟเข้าไปหามันหรือมีคำสั่งไปหามัน มันก็จะยื่นเดือยพุ่งออกไปนะครับ ล็อกกับไอ้ฝาถังเลยนะครับ ทำให้ไม่สามารถยกฝาถังออกได้นั่นเอง หน้าสัมผัสภายในสกปรกขึ้นขี้เกลือหรือไม่ ถ้าหน้าสัมผัสสกปรกทำให้เกิดโอห์มหรือความต้านทานสูงก็จะทำให้ไม่สามารถทำงานได้นั่นเอง ให้ใช้น้ำมันโซแนกฉีดแล้วทำความสะอาดหน้าสัมผัสสวิตช์ หน้าสัมผัสสวิตช์ที่ดีจะต้องมีโอห์มไม่เกิน 10 โอห์มครับ reed switch คือสวิตช์แม่เหล็กมีเหล็กอยู่ 2 ก้านภายในนะครับ เมื่อมีแม่เหล็กมาใกล้ก้านแม่เหล็กก็จะแตะติดกันทำให้มีแรงไฟที่เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ตรงกันข้าม เพื่อ MCU จะได้สั่งงานได้จากแรงไฟที่เปลี่ยนแปลงนั่นเอง lead lock แปลตรงๆว่าล็อกฝาถัง หมายถึงกลไกที่สามารถล็อกฝาถัง เมื่อมันล็อกแล้วจะไม่สามารถเปิดฝาได้จนกว่ามันจะสั่งปลดล็อก บางรุ่นบางยี่ห้อ 1 แบบไม่ใช้ lead lock ก็คือไม่มีที่ล็อกฝาถัง คือ สามารถเปิดฝาถังได้ขณะปั่นแห้ง หรือขณะซักเลยครับ เมื่อเปิดออกมาก็จะแค่ร้องเท่านั้นเอง ก็นั่นก็คือถ้าเปิดได้ตลอดนั่นก็แสดงว่าไม่มี lead lock นั่นเองครับ คือไม่ล็อกฝาคือสามารถเปิดได้ตลอดเวลา เพียงแต่มีเสียงเตือนว่าอันตรายเท่านั้น จะใช้แค่แม่เหล็กที่ฝาถังกับตัว reed switch ที่อยู่อาจจะอยู่ที่บอร์ดควบคุมเลย หรืออาจจะอยู่ ในส่วนที่ฝาถังไปประกบ แบบนี้ไม่ค่อยปลอดภัย แต่ใช้งานสะดวก ส่วนรุ่นที่ใช้สวิตช์ประตูนะครับ ซื้อสวิตช์ฝาถัง ก็จะไม่มีแม่เหล็กที่ฝาถัง และก็จะไม่มี reed switch ด้วยนะครับ ก็หมายถึงจะใช้สวิตช์ประตูอย่างเดียว เมื่อเราเปิดฝาถังสวิตช์ก้านทองแดง2ก้านก็จะออกจากกัน และเมื่อปิดฝาถัง หรือปิดประตูสวิตช์ก้านทองแดง2ก้านก็จะแตะติดกันทำให้เกิดแรงไฟที่เปลี่ยนแปลงเพื่อ MCU จะได้สั่งงานต่อไปได้นั่นเอง 2. แบบใช้ reed ล็อก การทำงานก็จะซับซ้อนขึ้น คือมีแม่เหล็กที่ฝาถัง เมื่อปิดฝาลงมาแม่เหล็กก็จะดูดก้านเหล็ก2ก้านภายใน reed switch ให้แตะติดกันทำให้กลไกภายใน reed ล็อกทำงานเดือยยื่นออกมาล็อกกับฝาถังทำให้ไม่สามารถยกฝาถังได้ และบางรุ่นบางยี่ห้ออาจจะมีแรงไฟป้อนกลับไปบอก MCU ว่าได้ล็อกฝาถังแน่นอนแล้ว ถ้าแรงไฟป้อนกลับไม่มีแม้จะล็อกฝาถังไปแล้ว MCU ก็จะเข้าใจว่ายังไม่ได้ปิดฝานั่นเอง จึงมีการเตือนด้วยเสียงและขึ้นโค้ดเตือน การทำงานหลักๆ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนปลีกย่อยก็ขึ้นอยู่กับนักโปรแกรมเมอร์จะเขียนคำสั่งให้กับ MCU นะครับ แล้วอัดข้อมูลไว้ใน ROM ซึ่งเป็นความจำแบบถาวรของ MCU นั่นเอง คลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ ก็ไปดูเพิ่มเติมเอานะครับ ก็จะเข้าใจอย่างถ่องแท้นั่นเอง เข้าไปที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ครับ จากนั้นคลิกลิงก์เข้าไป จากนั้นคลิกคำว่าซ่อมครับ จากนั้นเลื่อนลงมา ที่เครื่องซักผ้าฝาบน2คลิกเข้าไป จากนั้นเลื่อนลงมาหาคำว่าขึ้น E23 เครื่องซักผ้าTOSHIBA คลิกเข้าไปก็จะมีวิดีโอให้ท่านชมและข้อมูลให้ท่านอ่านสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ